ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้จะมา เอาแป๊บที่หักคาบอลวาล์วออกนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟนะครับ ไม่ต้อง ไปเผาไม่ต้องไปต้มน้ำร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะผ่านะครับเอาเลื่อยตัดเหล็กผ่า อย่างนี้นะครับ ผ่าเข้าไปในร่องอย่างนี้นะครับผ่าให้มันเกิดช่องว่างนะครับแล้วเราก็จะสกัดออกนะครับง่ายๆครับเราก็จะสกัดมันก็จะบีบเข้าไปได้พอเราผ่าตัวนี้นะครับผ่าตัวนี้ให้มันขาดแล้วเนี่ยมันก็จะหลวมแล้วเราก็ใช้ปากแบนสกัดออกนะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับจะทำให้ดูครับผม ครับบอลวาล์วที่แป๊บหักคาอย่างนี้นะครับคือบางทีเราไปตัดเราไปเปลี่ยนเราย้ายตำแหน่งนะครับแล้วทีนี้ว่ามัน สั้นมันต่อใหม่ไม่ได้อย่างเงี้ย เราต้องการจะเอาออกนะครับ ก็นี่เลยครับ นี่นะครับเปิดบอลวาล์วไว้นะครับ เพื่อให้ใบเลื่อยแหย่เข้าไปได้ถนัดหน่อยมันจะได้ไม่เข้าไปยันนะครับแล้วก็ เราก็จะเลื่อยให้มันขาดนะครับพอมันขาดแล้วเดี๋ยวมันจะหลวมตัวนะครับแล้วเราก็สกัดออกได้นะครับไม่ต้องไปเผาไฟถ้าเผาไฟแล้วมันจะ บอลวาล์วอาจจะรั่วได้นะครับ เราก็จะทำแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาให้ดู เราก็จะค่อยๆเลื่อยไปนะครับ ค่อยๆเลื่อยไป แป๊บเดียวขาดแล้วครับแป๊บเดียว นี่ครับ พอมันขาดมันก็จะหลวมอัตโนมัติแล้วมันก็จะสกัดออกง่ายๆเลย ดูแค่ว่ามันขาดให้มันถึงชั้นนี้นะครับ สองข้างเลยก็ดี ซ้ายขวา นะครับ คือให้มันจะได้หลวมๆมันจะออกง่ายๆ ในกรณีฉุกเฉินนะครับไม่ต้องวิ่งไปซื้อที่ตลาดเพราะว่า ไม่คุ้มค่าเสียเวลาไม่คุ้มค่าน้ำมันรถวิ่งไปนะครับ เราก็เอาทำแบบนี้เอา พอจะเป็นแนวทางได้เนาะ เผื่อคุณผู้ชม มีไอ้ที่มันขาดขาดหักอย่างนี้ครับก็ทำแบบนี้ เพราะว่ามันขาดเนี่ยแล้วก็พอมันทะลุแล้วเนี่ย นะครับอย่างนี้นะครับ ครับอย่างนี้เราก็สกัดเลยนะครับ เราหาไม้ที่มัน เว้าๆอย่างนี้ครับวางมันจะได้ไม่ขยับอย่างนี้นะครับ เราก็สกัดลงไปเลย นี่นะครับมันก็จะแตกแล้ว แต่ก็เดี๋ยวมันก็หลวมแล้ว นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ครับเนี่ยออกแล้วเห็นไหมครับ มันติดกาวอยู่นิดหน่อยนี่ นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ง่ายๆเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ ทำความสะอาดสักหน่อยหนึ่ง จะติดขี้กาวอยู่นะครับ เห็นไหมครับก็จะได้แล้ว ประมาณนี้นะครับนะ อันนี้ผมผ่าแล้วนะครับอันนี้ผมผ่าแล้ว เราก็สกัดโป้งไปเลย อันนี้ออก นี่ครับ ง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้เอามาฝากกัน ครับเผื่อจะเป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องเนาะ จะได้เอาไปลองใช้กันดูนี่ผมผ่า อีกอันนี้ของตัวนี้นะครับ อันนี้ของอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อกี้สองฝั่งเลยนะครับอันนี้ของอีกฝั่งหนึ่ง ก็อย่างนี้ครับ พอเราผ่าแล้วมันจะมีช่องว่างเราสกัดโป๊ะเนี่ยมันก็จะหลุดแล้ว นี่ครับประมาณนี้ ครับวันนี้ก็มาฝากกันแค่นี้ครับครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับครับขอบคุณครับ